โรงเรียนคำไฮวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง ตั้งอยู่ที่บ้านคำไฮ หมู่ที่ แปด ตำบลหนองกุงศรี อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เดิมเป็นโรงเรียนสาขาของวัดบ้านหนองกุงศรี ตั้งอยู่ในเขตบริหารเทศบาลตำบลคำเก้า อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบัน โรงเรียนคำไฮวิทยา มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบห้า คน ชาย ยี่สิบหก คน และหญิง ยี่สิบเก้า คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน หนึ่ง นายนิกรนามโส ผู้บริหารสถานศึกษา สอง นางทัศนีแสนคำ ครูชำนาญการพิเศษ สาม นางนงพรนามโส ครูชำนาญการพิเศษ สี่ นางสาวพรณภายุทธไกร ครูชำนาญการพิเศษ ห้า นางจินตนาไข่นุ่นสิงห์ ครูชำนาญการพิเศษ หก นายบุญมาภูอาราม ครู เจ็ด นางสาวทิติกุลแสนหอม พนักงานราชการ แปด นางสาวพรสุดาทับชา เจ้าหน้าที่ธุรการ เก้า นางสาว chantima พละเอ็น พี่เลี้ยงเด็กพิการ สิบ นายจรัญเสริฐทรัพย์ นักการภารโรง ผลงานด้านวิชาการของโรงเรียน โรงเรียนคำไฮวิทยา ได้ผ่านการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา ได้รับรางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับที่หนึ่ง ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง จาก สิบเก้า โรงเรียน โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา รางวัลชนะเลิศชุมชนรอบรู้ด้านสุขภาพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหมู่บ้าน ผลงานด้านวิชาการของนักเรียน ผลการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา และได้อันดับที่สองของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง ผลงานนักเรียนระดับนานาชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายวิชาคณิตศาสตร์ เด็กหญิงกนกการเวียงแก้ว ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน รายวิชาวิทยาศาสตร์ เด็กหญิงอภิญญานาจอมทอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน เด็กหญิงประพิชยาพานชมพู ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน เด็กหญิงณภัสสรอาญาเมือง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรม ได้รับรางวัล เหรียญทอง ได้แก่ เด็กชายณัฐพัฒน์งามลุน เด็กชายเมธาสิทธิ์ฮิวชัยภูมิ เด็กชายเกียรติศักดิ์ปุยนอก กิจกรรมการแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ได้แก่ เด็กชายภัทรพลเทียนเรียว กิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ได้รับรางวัลเหรียญทอง ได้แก่ เด็กชายพีรวิทย์เทียนเรียว เด็กหญิงกมลชนกฝ่ายไทยสงฆ์ กิจกรรมการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ได้รับรางวัลเหรียญทอง ได้แก่ เด็กชายรัฐนนท์พลตื้อ เด็กหญิงพิรัญญาภูยาทิพย์ กิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ได้แก่ เด็กหญิงกนกการเวียงแก้ว ด้านกิจกรรม ได้จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้คัดกรองการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกิจกรรมเลือกประธานนักเรียน มีการตรวจสุขภาพประจำปี กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา